การแข่งขันกีฬา Thailand Open Master Games ครั้งที่ 2 ชนิดกีฬาเกตบอลวันนี้ชิงชัยเป็นวันแรกนะคะ และด้านหลังก็คือโฉมหน้าแชมป์ของเราค่ะ เย้
หลังจากรอคอยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเกตบอลในศึก Thailand Open Master Game ครั้งที่ 2 มาอย่างยาวนาน วันนี้ถือเป็นวันที่ทีมเกตบอลของจังหวัดอุดรธานีมีความสุขที่สุด หลังช่วยกันทำผลงานเอาชนะทีมเทศบาลเมืองปากพูนจังหวัดนครศรีธรรมราชไปหวุดหวิด 13-12 คะแนน คว้าเหรียญทองในประเภททีมคลาสสิก รุ่นอายุ 60 ปีขึ้นไปได้สำเร็จสมการรอคอย
อยากจะขอบคุณใครบ้างคะกับความสำเร็จครั้งนี้
ครับ ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางกกท.ที่จัดให้มีวันนี้เกิดขึ้น เพราะว่าได้สนับสนุนกีฬาผู้สูงอายุและออกกำลังกายได้เยี่ยมเยียนเพื่อนฝูง และญาติมิตรที่ต่างถิ่นก็มารวมกัน เป็นโอกาสที่ดีที่นักกีฬาเกตบอล เราถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน มาร่วมกัน สร้างสรรค์สามัคคีแพ้ชนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาหรอกครับ แต่ว่าการกีฬาเพื่อสัมพันธไมตรีเป็นสิ่งดีที่สุดสำหรับนักกีฬาเกตบอลของเรา
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายว่าวอีสานถึงคนอุดรหน่อยหนึ่งค่ะ
อุดรวันนี้ทีมอุดรที่ส่งโตมามีนักกีฬาทั้งหมด 6 คน ก็ประสบความสำเร็จครับทีมเกตบอลผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป แต่ว่ามื้ออื่นขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทางจังหวัดอุดร และทางชมรมเกตบอลจังหวัดอุดรส่งแรงเชียร์แรงใจสำหรับทีมดับเบิลครับพรุ่งนี้มื้ออื่นนี่คือสิเริ่มแข่งครับมื้ออื่นเป็นทีมดับเบิลหญิงคู่ชายคู่ครับ
สู้เต็มที่นะ
ครับ
สวดสวดสวดหน่อยสวดหน่อย
ครับ
ด้านทีมล้อมดาวซึ่งเป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจของหัวหน้าทีมหลายๆจังหวัด ทั้งจังหวัดนครปฐม สมุทรปราการ สิงห์บุรี ปราจีนบุรี และนนทบุรี ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะทีมเทศบาลเมืองปากพูนจังหวัดนครศรีธรรมราชไปได้ 11-9 คะแนน คว้าเหรียญทองได้สำเร็จเช่นกัน
ค่ะเป็นทีมอะไรคะของเรา
เป็นทีมล้อมดาวค่ะ รุ่น 35-59 ปีจ้ะมาจากนครปฐมจ้ะ
ได้แชมป์อะไรคะวันนี้
คลาสสิกได้เหรียญทองค่ะแชมป์ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้ดีใจด้วยค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นทีมรวมดาวแบบนี้ได้คะ
เพราะว่าเรารวมตัวกันไม่ได้ค่ะ แต่ละจังหวัดเราก็เลยรวมกันมาอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบ Open Master Game อะค่ะ คือมันสามารถรวมทีมกันได้ เราก็เลยจับมือรวมกันมาค่ะ
แล้วพอมาแล้วได้เหรียญทองด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ได้เหรียญทอง ดีใจ ดีใจค่ะ
ค่ะ แล้วอยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่มาไม่ได้บ้าง
เอาไงเดี๋ยว
<laughs> ไม่เป็นไรเราเล่นแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็
โอกาสหน้าโอกาสหน้า
เอาอันนี้
เอาไว้โอกาสคนที่มาไม่ได้นะครับ
ไปฝาก
ผมก็ไว้โอกาสหน้านะครับ เพราะว่ามันติดภาระครับ เรายังมีตัวแทนมาเรามาแล้วเราได้เหรียญทองแล้วก็โอเคแล้วครับผม
ดีใจสุดๆ
ครับผม
สู้ๆโบกมือหน่อยค่ะ
สู้ๆ ค่ะ
โบกมือหน่อย
ปาจีนค่ะปาจีน
เดี๋ยว
นครปฐมจ้ะ
สำหรับการแข่งขันเกตบอลในศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ 2 ที่สนามติณสูลานนท์วันแรกมีนายวิษณุไล่ชพิษรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย เดินทางมาร่วมชมให้กำลังใจพร้อมมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาด้วย โดยรองผู้ว่าการกกทยืนยันว่าศึก Thailand Open Master Games สามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งกำชับให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
ผมไปดูบางกีฬาทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจว่าผมอายุ อย่าง100 ปีผมต้องวิ่งให้ได้
ค่ะ
เพราะกรีฑา102 ปีท่านยังวิ่งได้ เกตบอลมัน แต่ต้องรักษาสภาพร่างกายนะมาเดินตากแดดอยู่ทั้งวันมันก็เหนื่อยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ยังเหลืออีกหลายวันสำหรับการแข่งขันอยากจะให้กำลังใจบรรดานักกีฬาที่ท่านบอกว่าอายุเยอะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับและอยากให้นักกีฬาทุกท่านดูแลตัวเองให้ดีนะครับ เพราะตอนนี้มันก็สถานการณ์มันก็ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางที่ติดเชื้อมากขึ้น เพราะเมื่อสักครู่ก็เราเห็นว่าทางทีมจัดพยายามที่ทำเป็นตามมาตรการเว้นระยะห่างนะครับผมก็ย้ำทางฝ่ายจัดว่าน่าจะต้องยึดมาตรการเป็นหลักทุกคนคงทราบแล้วครับ อีกสักหน่อยผมคิดว่าเราต้องอยู่กับโรคนี้ให้ได้ และการเล่นกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ป้องกันจากโรคนี้ได้ผมเชื่อว่านักกีฬาเกตบอลคงไม่มีใครเป็นเพราะตากแดดทั้งวันนะครับไวรัสตายก่อน
ทั้งนี้การแข่งขันเกตบอลในศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ 2 ที่สนามติณสูลานนท์ยังเหลือการแข่งขันอีก 2 วัน โดยวันที่ 10 มกราคมจะเป็นการแข่งขันประเภททีมดับเบิลรอบคัดเลือก และวันที่ 11 มกราคมจะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ โดยจะมีการชิงชัยทั้งสิ้น 3 เหรียญทอง พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน